นนนี่ลูกสาวของคุณแม่แอนสิเรียมที่เพิ่งจะแต่งงานไปค่ะ อบอวลไปด้วยความรักค่ะสำหรับน้องนนนี่ลูกสาวของแอนสิเรียมควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีแต่งงานชื่นมื่นหลังจากเผยภาพแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานที่ลอนดอนสุดโรแมนติกไปนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของน้องนนนี่เองเป็นลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่คนสวยแอนสิเรียมรวมถึงพาฝ่ายชายมาไหว้ฝากตัวเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดแม่แอนได้ออกมาโพสต์ภาพวันดีๆในพิธีแต่งงานของลูกสาว ขณะที่อยู่ในชุดเจ้าสาวเคียงข้างกัน บนรถเต็มไปด้วยสีหน้าแห่งความสุข รอยยิ้มแห่งความสุข ที่เห็นลูกสาวตัวเองนั้นพร้อมจะสร้างครอบครัวค่ะ รวมทั้งยังมีรูปคู่กับเจ้าบ่าวหล่อเนียบเข้าพิธีมงคลสมรสอย่างเป็นทางการพร้อมแคปชั่นว่าขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว เริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่แล้วแม่ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุข รักกันยาวนาน ผิดถูกให้อภัยกัน และรักกันตลอดไปนะคะ แต่ล่าสุดนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ทางด้านของนนนี่ลูกสาวแอนสิเรียม ได้ลบภาพคู่กับสามีโพสต์ข้อความชวนสงสัย เพิ่งจะมีข่าวดีเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อช่วงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาสำหรับน้องนนนี่ค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามชมแล้วล่ะค่ะ